สวัสดีค่ะ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำชวนชมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เป็นกระถาง 11 นิ้วนะคะ ต้นละ 300 บาทนะคะ ไปชมกันเลยนะคะว่าสีมีสีอะไรกันบ้างนะคะ ต้นสวยประมาณไหนนะคะ ต้นละ 300 บาทนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นแรกชื่ออ่างเปานะคะ น้องดอกสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ capture เข้ามาได้เลยนะคะ จะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ลูกค้าเลือกนะคะ ต้นแรกนะคะ อ่างเปานะคะ มีหลายต้นนะคะ เราจะให้เลือกเป็นหลายต้นนะคะ มีหลากหลายต้น มาต้นที่สองนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ต้นที่สองนะคะ เพื่อนๆสามารถ capture หน้าจอรูปภาพนะคะ มาได้นะคะว่าชอบต้นไหนนะคะ ต้นที่สองนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ มาต้นที่สามนะคะ เป็นลูกไม้ดอกใหญ่นะคะ ต้นละ300 บาทนะคะเพื่อนๆ เป็นลูกไม้ดอกใหญ่โคนสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ จะบริการให้นะคะ จะส่งให้นะคะ ส่งแบบถอนรากนะคะ ค่าจะส่งต้นแรก 80 บาทนะคะ ต้นต่อไปบวก 30 นะคะ ส่งแบบถอนรากนะคะ ประสบโชคนะคะ ประสบโชคนะคะ ต้นที่สี่ประสบโชคนะคะ มาต้นที่ห้านะคะ ต้นที่ห้ามณีเนตรนะคะ ต้นละ300 บาทนะคะมณีเนตรนะคะ ต้นที่ห้านะคะ มีหลากหลายต้นเลยทีเดียวนะคะ ต้นที่หกนะคะ มั่งมีทรัพย์นะคะ ต้นที่หกนะคะ ต้นที่เจ็ดนะคะ พิงเพอนะคะ พิงเพอนะคะ เป็นไม้เก่าเก็บโบราณเหมือนกันนะคะ สวยนะคะ สีหวานๆนะคะ ต้นที่แปดนะคะไฉไลนะคะไฉไลดอกดกกิ่งก้านสมบูรณ์ดีนะคะไฉไลนะคะ ชบาแก้วนะคะ ต้นที่เก้านะคะชบาแก้วนะคะ มาดูต้นสุดท้ายกันนะคะ เดซี่พิงนะคะ ต้นสุดท้ายนะคะ มี10ต้นให้เลือกนะคะ ลูกค้าชอบต้นไหนทักทายมาได้นะคะแหววชวนชมบ้านแพ้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ